ารพพี่ยดานะคะ คณะพี่ชมพู่ตั้งใจ ทำการแสดงชุดนี้ค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งกลับนะคะ เชิญชมค่ะ
นมัสการผู้พานแผ่วแววนิ่งยังกะมอมวันทานังพระธรรมพร้อมพระสงฆ์น้อมเพิงหา ก่อนนา มาลาของครบสิ่งทั้งสามใส่เฮืองงามครบขบวนคาลำ นำนบไหวใจเข้าทั้งพ่อแม่และกุนเกื้อเอื้อได้บัดใหญ่มา ก่อนเยอ จังหวัดสาธุเดอครูบาผู้สอนสั่ง นี่แล้ว ให้มาเรื่องปัญญาแก้วแววยังเกิงเสียน คาทอน มีเงามอนเบิกฟ้าแจ้งส่องให้มองเห็นมองมีอีกจองเว้นเข็นมันให้ขามยาน จักรวาลแสดสิวทิวโลกาปึกเป็นสิบหกแดนแผ่นฟ้าให้มาคุ้มเหลื่อมเงา จังว่าวอนวอนเจ้าสิบห้าเน่าโลกลงสิบสี่ภูมิแผ่นใต้ให้มาได้หักษา คาทอน พุทโธ พุทธัง ไขนะโม ไขอานุภาพ ขอให้หาบดังหนากองไส้ ขอให้ใสงามดีอองตอง ขอให้ซองสอดพ่อปัญหา สาธุเด้ออินทรานังแทนแก้วแก่นทั้งสามอารามวิเศษเกตแก้วจุราเทวดาอินพรหมพังพร้อม ฝูงขามีใจอ่อนน้อมขอไหว้ทุกองค์ มีใจจงขอให้เห็นทุกศาสตร์ อย่าประมาทคุณแก้วทั้งสาม ให้ปัญญาขาเลิศล้ำเหมือนดังน้ำใหญ่แสนวังโอมสหาสหาสหายะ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  เพลงนี้นะคะขอมอบให้ครูบาอาจารย์นะคะ รำถวายทั้งนะคะ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ และครูบาอาจารย์นะคะ ทุก ท่านนะคะที่ได้ให้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะแก่ พวกเราทั้งหลายไม่ว่าจะศาสตร์ศิลป์ไหนนะคะจะเป็น ครูบาอาจารย์ให้ทางด้านการร่ายรำนะคะครูบาอาจารย์ทางด้านมัสศาสตร์ครูบาอาจารย์ทางด้านการทำขนมนะคะการทำอาหารทุกๆอย่างนะคะครูบาอาจารย์ในเรื่องการถ่าย ภาพสวยๆนะคะอ่า แล้วก็หลายๆอย่างเลยนะคะที่เป็นครูบาอาจารย์ของเรานะคะเราถือว่าท่านทั้งหลายคือครูบาอาจารย์ของเราค่ะ ขอมอบเพลงนี้ให้กับ คุณพี่ยดานะคะครูยดาของเรานะคะ ซึ่ง สั่งสอนนะคะให้วิชานะคะความรู้เด็กนะคะด้านการเรียนนะคะการร่ายรำนะคะแล้วก็ ขอมอบเพลงนี้ให้กับคุณครูแมวนะคะวง นาฏยศิลป์นะคะ กินรีของเราด้วยค่ะ ข้าขอโยกรรับไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาตำราของท่านมีคุณอนันต์แบ่งปันวิชาจะขอไหว้วอนโยกรใส่ขวาน้อมเสียนวันทาเจตนาจากใจครูร้องครูเล่นครูเต้นรำไทยครูสอนทั่วไปด้วยใจเมตตา ครูระนาดครูคล้องครูกองรำมานาดีสีปีชวามีค่าเท่ากันครูทำคำสอนครูกรสำคัญครูเทพเทวันชั้นพรมนานาสอนให้ได้รู้ถึงครูมโนราครูปอครูยาครูคาถาเวทมนต์ครูสวดบุพชาครูบาเบื้องบนโลกทิพเวทมนต์ครูคนครู คาย ขอมอบเพลงนี้นะคะ ให้ครูทุกๆท่านนะคะ โดยเฉพาะ ครูคุณพี่ยดาของเรานะคะ ซึ่งให้วิชาความรู้ศาสตร์และศิลป์ทางด้านการแสดงของเด็กๆนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ ครูบายศรีเจ้าวิษณุกับปันแต่งครูวาดนักแสดงศิลปกรรมทรงชัยครูมนุษย์ครูยักษ์ครูพักรักจำครูแนะครูนำทั้งสามโลกาครูบนสวรรค์ทุกชั้นเทวาให้มนุษย์สุดคณาได้มาประทานทั้งครูใต้ล่าและป่าหิมพานต์ครูวังบาดาลป้องกันจันโรง ครูพระพุทธครูพระธรรมพระครูนำสงฆ์เจ้าข้าขอน้อมเสียงกล่าวขอบูชาคุณกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพังพาดผู้ข้าขอโอกาสอามาโนอโหสิกรรมให้ข้ามีปัญญาเห็นธรรมอันแจ้งให้มีแสงนำส่องทั่วพื้นพระสุธา โอ้ ขอให้ครูบาทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ท่านมีปัญญามีแสงสว่าง เพื่อที่จะนำทางเด็กๆทั้งหลายนะคะได้มีความรู้นะคะมีวิชาสืบสานต่อไปนะคะทุกศาสตร์ทุกศิลป์เลยค่ะ จากไทยอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ หมอลำซิ่งนะคะประเทศเนเธอร์แลนด์ และเลดี้อาคาขอมอบเพลงนี้ให้กับนางฟ้าพิยดานะคะซึ่งท่านก็อยู่บนสวรรค์แล้วท่านก็ได้รับรู้แล้วว่าเราไทยอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์ขอกราบ ขอบพระคุณนะคะ ที่นะคะที่ได้ให้วิชานะคะหลายๆท่านแม้แต่ สั่งสอนบอกกล่าวชมพู่นะคะชมพู่ก็จดจำมาตลอดนะคะไทยอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์ รักท่านนะคะขอให้ท่านนะคะจงได้รับรู้และตามด้วยนะคะขอบพระคุณนางฟ้าพี่แดงนะคะที่ให้การเชื้อเชิญเชิญของพวกเราทั้งหลายได้มาร่วมงานในครั้งนี้ขอบพระคุณอารักมาทุกๆท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อ่าหันหลังมาลาหน่อยหันมาหาพระ เรเวอร์มวกเออโอเคจ้ะ อ่ะอมดราวกราบ